สวัสดีนะคะทุกคนวันนี้เราก็มาต้มน้ำขิงใส่กระชายนะคะทุกคน แบบว่าต้องไปตำก่อนนะคะตำกระชายกับขิง ให้แบบละเอียดแล้วก็มาต้มน้ำมันจะได้ออกแบบเยอะๆแล้วเราก็กรองเก็บไว้ดื่มได้นะคะทุกคน หอมมากตอนนี้หอม ตอนนี้เอ่อขิงกระชายกิโลละหนึ่งร้อยแปดสิบนะคะทุกคนแต่ก่อน ถูกมาก เออแต่ก่อนโลละแค่สี่สิบบาทนะคะทุกคนตอนนี้ราคาแบบว่าพุ่งมากๆเลย นะคะทุกคนสามารถนำมา เอ่อต้มดื่มนะคะเก็บใส่ตู้เย็นไว้ได้นะคะ วันนี้เราก็ มาทำน้ำขิงน้ำกระชายดื่มกันนะคะทุกคน ได้ที่แล้วนะคะน้ำเริ่มสีสวยแล้วเดี๋ยวเราจะตักกรอกใส่ขวดไว้ดื่มนะคะทุกคน เราก็จะเหลือกากของกระชายนะคะแล้วก็ขิงนะคะในหม้อแต่ว่าเราก็จะเอาน้ำมาใส่แล้วก็ต้มต่อได้อีก หลังจากที่เรากรองเสร็จแล้วนะคะเราก็จะได้ น้ำขิงกระชายแบบนี้นะคะเดี๋ยวรอให้เย็นนะคะแล้วเราก็จะกรอกใส่ ขวดไว้นะคะแล้วก็เอาไปแช่เย็นได้นะคะ เวลาเราจะดื่มเราก็เอาออกมาแล้วก็อุ่นนิดหน่อยแล้วก็ดื่มได้นะคะทุกคนหลังจากที่เรากรองน้ำขิง ที่ต้มใส่กระชายนะคะเรียบร้อยแล้วเราก็จะได้ ขวดนี้เลยนะคะ อันนี้สามารถ แช่ตู้เย็นได้นะคะทุกคนเวลาจะกินแล้วก็เทออกมาแล้วก็ปิดใส่ตู้เย็นเหมือนเดิมนะคะแล้วก็มาอุ่นดื่มได้เลยนะคะ ก็อันนี้วันนี้แพรรี่ก็จะดื่ม อันนี้ให้หมดนะคะเนี่ยทุกคน นี่น้ำขิงต้มใส่กระชายนะคะ ดื่มแล้วค่ะทุกคนรสชาติก็ จะนุ่มนุ่มกว่าเราต้มน้ำขิงเพียวๆนะคะ พอเราใส่ ขิงครึ่งนึงกระชายครึ่งนึงแล้วมันกลมกล่อมแล้วก็รู้ดุนัวๆค่ะทุกคน แล้วก็ไม่ได้ซ่าอะไรมากพอดีพอดื่มได้นะคะ ไม่แรงนะคะ เดี๋ยวแก้วนี้แพรรี่ขอดื่มให้หมดเลยนะคะ เพื่อสุขภาพที่ดีนะคะ ทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์ให้แพรรี่มีอาร์ Channel ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้แพรรี่ขอตัวก่อนนะคะ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ บ๊ายบาย